หาเงินใช้วันละพันโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเป็นของตัวเอง ใช้อาศัยการ dropship เอา เราสามารถมีสินค้าร้อยพันรายการได้ในร้านค้าของเรา โดยที่เราไม่ต้องมีสินค้าจริงเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผมทำตามคลิปนี้เลยครับ ขั้นแรกนะครับไปที่เว็บสำหรับดูสินค้าเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท BigSeller ดอท คอม ครับและดูตามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับนี่คือหน้า TikTok Shop ของโค้ชบีนะครับตอนนี้ยังไม่มีสินค้าอะไรเลยนะครับแต่ดูนะครับโค้ชบีจะไปดูสินค้าจากเว็บต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปส้มแอปฟ้านะครับหรือแม้กระทั่งเว็บจีนอย่าง Tmall หรือว่าเถาเป่านะครับนี่เห็นไหมครับโค้ชบีสามารถดูดสินค้ามาได้แล้วใช่ไหมครับเราสามารถดูดทีละรายการหรือดูดทั้งหน้าแบบนี้เลยก็ได้นะครับอยากได้สินค้าอะไรพิมพ์ชื่อสินค้านั้นลงไปได้เลยครับการดูดสินค้าแบบนี้เราเรียกกันว่าการ scrap สินค้านั่นเองครับเมื่อ scrap ได้มาแล้วนะครับแก้ไขสักหน่อยครับให้เป็นรูปแบบของเรานะครับบวกราคาเพิ่มเพื่อเป็นกำไรของเราด้วยนะครับแนะนำนะครับบวกสักห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อให้ไม่ให้แพงเกินไปนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็กดสินค้าให้มันเข้าไปอยู่ในร้าน TikTok Shop ของเราเลยครับและเมื่อสินค้าอยู่ในร้าน TikTok Shop เราแล้วเนี่ยเราก็พร้อมขายแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ทำคลิปรีวิวการใช้สินค้าอัดคลิปหรือดูคลิปจากเว็บต่างๆนะครับเพื่อเอามาทำเป็นคอนเทนต์ขายของได้ครับสำหรับใครบางคนนะครับที่ไม่ถนัดการทำคลิปเราก็สามารถเปิดโอกาสให้คนอื่นมาดึงสินค้าจากร้านของเราเนี่ยไปขายได้ครับเขาเรียกว่าการตลาดพันธมิตรหรือเปิดโอกาสให้คนอื่นมาเป็นนายหน้าให้เรานั่นเองครับและวิธีการแบบนี้ครับเห็นใช่ไหมครับว่าเราเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าเลยนะครับแต่มีสินค้าเป็นร้อยเป็นพันรายการได้ในหน้า TikTok Shop ของเราครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็นั่งรอเลยครับเมื่อมีออเดอร์เข้ามาเราก็แค่ทำการสั่งสินค้าจากเว็บต่างๆที่เราไปดูข้อมูลสินค้าเข้ามาครับสำหรับมือใหม่นะครับแนะนำให้เริ่มต้นจากแอปส้มหรือแอปฟ้าที่เป็นของไทยก่อนนะครับเมื่อเรามีออเดอร์เข้ามาเราก็แค่สั่งเข้ามาครับแล้วเราก็ทำการส่งของให้เขาครับเห็นไหมล่ะครับว่าสินค้าไม่จำเป็นต้องเป็นของเราแต่เรามีสินค้าได้เป็นพันๆรายการได้ในร้านของเราแล้วเมื่อมีออเดอร์เข้ามาเราค่อยกดสั่งสินค้าแล้วก็ส่งสินค้าให้เขาภายหลังนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าการหาเงินแบบจับเสือมือเปล่าหรือหาเงินใช้ได้วันละพันแบบสบายๆแค่คุณมีเครื่องมือดูดสินค้าที่โค้ชบีแนะนำนะครับถ้าใครสนใจเครื่องมือดูดสินค้านี้นะครับตามเข้าไปสมัครสมาชิกเขาได้เลยนะครับที่เว็บ BigSeller ดอท คอม นั่นเองครับนอกจากนี้นะครับเจ้า BigSeller นะครับยังช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับจัดการออเดอร์ได้นะครับจากหลายๆช่องทางนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ขายของอยู่ทั้ง TikTok Shop ทั้งแอปส้มทั้งแอปฟ้านะครับแล้วมีปัญหาเรื่องการจัดการสต็อกนะครับที่ต้องมานั่งคอยดูสต็อกว่าแอปฟ้าหมดหรือยังแอปส้มหมดหรือยัง TikTok Shop หมดหรือยังนะครับ BigSeller ช่วยรวมสต็อกของแพลตฟอร์มต่างๆเอามาไว้ในที่เดียวครับไม่ว่าคำสั่งซื้อคุณจะมาจากแพลตฟอร์มไหนนะครับมันจะมาตัดสต็อกกลางที่ BigSeller ที่เดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะแก้ไขปัญหาเรื่องจัดออเดอร์ไม่ได้สินค้าไม่พอได้อย่างสิ้นเชิงเลยครับเพราะทุกแพลตฟอร์มมาตัดสต็อกกลางแต่เพียงที่เดียวครับปัญหาเรื่องความผิดพลาดก็หมดไปครับนี่คือตัวช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อย่างดีเลยนะครับและในเว็บนี้นะครับจะมีรายละเอียดวิธีการใช้งานต่างๆอีกมากมายครับถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วเข้าไปศึกษากันดูนะครับรับประกันว่าคุณจะมีเงินใช้วันละพันแบบสบายๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าเลยครับลองเอาไปใช้ดูนะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์